จะทำลาบหมูแล้วก็เอาน้ำซุปใส่ไปหน่อยน้ำหมูจะแห้งเกินไป แล้วก็เอาหมูมาคั่วให้สุก แล้วก็ เปลี่ยนมาใส่ตรงนี้เวลาจะคนก็คนในนี้ จะทำลาบต่อ คั่วหมูเรียบร้อยแล้วก็ ใส่อ่างใส่อะไร ใส่พริก แล้วแต่ชอบนะใครชอบเผ็ด ชอบไม่เผ็ด แล้วก็ใส่หอม ซอย ลงไป บีบมะนาว จวดจวด บีบมะนาวไป น้ำปลา ใครชอบ รสไหนก็ปรุงเอา คนให้เข้ากัน แล้วก็ใส่ หอมซอยกับผักชีฝรั่ง ใส่ลงไป เสร็จแล้วก็ใส่ข้าวคั่ว หอมๆ แล้วก็คนให้เข้ากัน ก็เป็นอันเสร็จลาบ กินกับข้าวเหนียว